เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
16 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ชวนนะคะกล่าวปาฐกถาเนื่องในวันรัฐธรรมนูญค่ะยกลายพระราชหัตถเลขาในหลวงรัชกาลที่ 7 นะคะสละราชสมบัติคืนอำนาจให้ประชาชนแต่ไม่ได้ยอมให้ผู้ใดคณะใดค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภากล่าวปาฐกถาเนื่องในโอกาสวันรัฐธรรมนูญและครบรอบการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 86 ปีที่จัดโดยสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับชมรมเพื่อนโดมเรื่องประชาธิปไตยไทยบนเส้นทางการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยนายชวนกล่าวว่าร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 ตนได้รับเชิญไปให้ความเห็นซึ่งได้บอกกับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะว่าปัญหาที่ทำให้เกิดการยึดอำนาจมาจากพฤติกรรมคนที่ใช้รัฐธรรมนูญไม่เคารพรัฐธรรมนูญไม่ได้เกิดปัญหาจากรัฐธรรมนูญโดยประเทศไทยนะคะ จากการในวันที่ 10 ธันวาคม 2475 ซึ่งในสมัยนั้นบทบัญญัติของกฎหมายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งในหลวงของเราไม่ได้ใช้อำนาจเผด็จการรังควานผู้อื่นยกตัวอย่างลายพระราชหัตถเลขาในหลวงรัชกาลที่ 7 เขียนขณะที่ทรงสละราชสมบัติปี 2477 ทรงเขียนว่าแม้พระองค์ท่านจะอยู่มาตั้งแต่สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชก็ไม่เคยใช้อำนาจอย่างนี้อย่างที่คณะราษฎรใช้พระองค์จึงตัดสินใจสละราชสมบัติในขณะนั้นจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลังมีการใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกผ่านมา 2 ปีและเมื่อวันเวลาเปลี่ยนแต่เราไม่พร้อมมาตั้งแต่ต้นก็ไม่มีวันที่ประชาธิปไตยจะสมบูรณ์อีกทั้งประชาธิปไตยกับปัญหาบ้านเมืองเป็นของคู่กันเพียงแต่ระบอบเผด็จการมีการปกปิดข้อมูลค่ะ ด้านปิยบุตรนะคะมองเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีตามมาตรา 112 เกินกว่ากฎหมายระบุไว้จี้ยกเลิกออกจากประมวลกฎหมายอาญาค่ะ นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านะคะกล่าวในการเสวนาหัวข้อ 112 ปกติมีการกำหนดความผิดฐานหมิ่นประมาทและยังมีการจำแนกการหมิ่นประมาทในแต่ละตำแหน่งอีกทั้งนี้การหมิ่นประมาทก็ต้องไม่ไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากเกินไป ซึ่งปัญหาของมาตรา 112 ไปอยู่ในหมวดความมั่นคงในราชอาณาจักรจะเป็นเหมือนการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ขณะที่การหมิ่นประมาทบุคคลอื่นและตำแหน่งอื่นไปอยู่ในหมวดอื่นค่ะส่วนเรื่องบทลงโทษในความผิดฐานหมิ่นประมาทมีความรุนแรงและไม่มีเหตุยกเว้นความผิดไม่มีเหตุยกเว้นโทษทั้งนี้ในมาตรา 112 เปิดช่องทางให้ใครก็ได้สามารถไปแจ้งความได้ดังนั้นจึงเกิดการกลั่นแกล้งกันค่ะส่วนแนวทางการใช้และการตีความของเจ้าหน้าที่ที่ผ่านมาเกินเลยกว่าที่ระบุไว้ในกฎหมายพร้อมยืนยันนะคะว่าหลายประเทศทั่วโลกได้ยกเลิกกฎหมายข้อนี้ไปแล้วหากถึงจะมีกฎหมายข้อนี้แต่ก็ไม่ได้มีการหยิบขึ้นมาใช้ทั้งนี้การยกเลิก 112 จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและนายปิยบุตรกล่าวด้วยค่ะว่าถึงเวลาแล้วที่โทษดูหมิ่นทั้งหมดควรนำออกจากประมวลกฎหมายอาญาค่ะ ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของม็อบนะคะล่าสุดค่ะการ์ดWeVoปะทะเจ้าหน้าที่หลังพยายามดันแนวกั้นบริเวณสะพานข้ามคลองพร้อมกับปาพลุควันจำนวน1ครั้ง บรรยากาศที่บริเวณแยกเทเวศเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินทางมาปักหลักภายหลังมีการนำตู้คอนเทนเนอร์และรั้วลวดหนามปิดการจราจรบริเวณแยกเทเวศซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมและการ์ดได้เคลื่อนขบวนจากบริเวณด้านหน้าสำนักงานสหประชาชาติหรือ UN มาตามถนนกรุงเกษมโดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนและตำรวจตระเวนชายแดนเดินขบวนขนานมากับกลุ่มผู้ชุมนุมและเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ต่อเนื่องค่ะโดยมีพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1พยายามเข้าเคลียร์พื้นที่ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บนพื้นผิวถนนและอยู่บนฟุตบาทแทนค่ะ โดยเมื่อเวลา 14:30 น.ที่ผ่านมานะคะกลุ่มกาดราษฎรที่นำโดยนายปิยรัตน์จงเทพหรือโตโต้หัวหน้ากาดกลุ่มWeVoได้เข้ามาเสริมกำลังที่บริเวณแยกเทเวศค่ะและโตโต้ได้พยายามดันแนวกั้นของเจ้าหน้าที่บริเวณสะพานข้ามคลองซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงผ่านลำโพงขยายเสียงนะคะว่าขอความร่วมมือไม่ทำร้ายเจ้าหน้าที่และการกระทำดังกล่าวผิดพรบชุมนุมสาธารณะจนทำให้เกิดความชุลมุนและเกิดการปะทะกันขึ้นประมาณ10นาทีค่ะจากนั้นตำรวจก็ได้เสริมกำลังเข้ามาเพิ่มเติมบริเวณถนนกรุงเกษมทำให้กลุ่มกาดได้จัดมวลชนมาเผชิญหน้าเพื่อรักษาพื้นที่ของมวลชนไม่ให้ตำรวจเข้ามาซึ่งระหว่างนั้นทางกลุ่มกาดมีการปาพลุควันมา1ครั้งด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 16:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.